ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันแทบทุกเช้าเลยนะครับ วันนี้เป็นเมนูผัดวุ้นเส้นใส่แหนมนะครับผมนี่ครับเป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูที่แอดต้อมจะนำเสนอเพื่อนๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับผมทำอย่างไรถึงน่าทานแบบนี้ทำอย่างไรถึงน่าอร่อยแบบนี้นะครับผมเรียกว่าทำทานในครอบครัวหรือว่าเอาไปทำขายก็ขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ประหยัดด้วยนะครับผมอ่าทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผมนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับน่าทานไหม <laughs> เดี๋ยวต้อมจะแนะนำวิธีการทำนะครับผมสำหรับผัดวุ้นเส้นใส่แหนมนะครับแจกสูตรอร่อยนะครับผมใครๆก็ชอบนะครับผมถ้าทำตามสูตรแอตตอมนะครับวัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่นะครับผมมีแหนมอันนี้ก็จะเป็นแหนมบ้านไผ่นะครับผมหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปช้อปปิ้งในตะกร้าสินค้าของแอตตอมได้นะครับผมแล้วก็มีส่วนของหอมหัวใหญ่ต้นหอมและก็ใบขึ้นช่ายนะครับผมล้างให้สะอาดนะครับผมอ่าแล้วก็มีกระเทียมกลีบนะครับอ่ากระเทียมก็ปอกเสร็จก็ ล้างทำความสะอาดเหมือนหอมใหญ่เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีส่วนของพริกสวนพริกแดงไว้ทำพริกน้ำปลานะครับแล้วก็มีมะนาวด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นสำเร็จรูปนะครับเพื่อนง่ายสะดวกสมัยนี้ก็จะใช้วุ้นเส้นแบบนี้แล้วนะครับไม่ต้องมาแช่ให้เรื่องมากนะครับผมวุ้นเส้นตากิเลนนะครับผม ตากิเลนคู่เข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะครับในตะกร้าสินค้านะครับอ่าอันนี้ก็เป็นห่อขนาดครึ่งกิโลนะครับอ่าขั้นตอนต่อมาเรามาทำการหั่นแหนมนะครับแหนมก็เป็นแหนมที่มีความเปรี้ยวกำลังดีนะครับผมไม่เปรี้ยวมากด้วยนะครับผมเวลาซื้ออย่าลืมดูวันเดือนปีการผลิตด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าไข่ไก่เตรียมความพร้อมวุ้นเส้นอ่าแล้วก็หอมหัวใหญ่ก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับต้นหอมและใบขึ้นช่ายนะครับผมล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็พริกแดงหั่นฉลับฉลับเฉียงเฉียงไว้นะครับอ่าแล้วก็กระเทียมก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายพริกไทยป่นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็ส่วนของ ซีอิ๊วดำใช้นิดๆหน่อยๆนะครับผมมาทำการ ผัดกันเลยนะครับใส่กระเทียมลงไปหน่อยนึงนะครับผมน้ำมันพืชนะครับอ่านี่ครับ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ จะเอากี่ฟองก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อ่าช่วงนี้ก็ปล่อยให้ไข่เขาเซ็ตตัวหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ใช้ตะหลิวค่อยๆเจาะไข่แดงนะครับ อ่านี่ครับค่อยๆเจาะไข่แดงนะครับ ค่อยๆเอาปลายตะหลิวนะครับอ่าดุนๆดันๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับไข่เขาจะเซตตัวเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับจะทำให้น่าทานนะครับ อ่านี่ซูมมาใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> หอมหอมครับขั้นตอนต่อมาก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะครับ อ่านี่ครับอย่าลืมนะครับผัดหอมใหญ่ให้เขาสุกนะครับจะได้อร่อยนะครับเพื่อนๆถ้าผัดไม่สุกแล้วเขาจะค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็เผ็ดอ่านะครับ อ่านี่ครับค่อยๆผัดไปตามขั้นตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าตามด้วยการใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส อ่าแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหน่อยนึงเนี่ยนะครับผม นะตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับผม อ่าการใส่เครื่องปรุงก็ต้องกะด้วยนะครับกะปริมาณเอาเองนะครับเพื่อนๆ อ่าหยอดน้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับผม น้ำปลาทิพรสก็มีขายในตะกร้าสินค้าแอตตอมนะครับตามด้วยการใส่แหนมลงไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยการใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ อ่า น่าทานไหมน่าทานไหม <laughs> อย่าลืมนะครับทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ อ่าค่อยๆผัดไปนะครับก็เหมือนการผัดวุ้นเส้นทั่วไปแหละครับแต่เราไม่ได้ใส่ผักอย่างอื่นนะครับส่วนมากผัดผัดวุ้นเส้นก็จะใส่ผักกาดขาวใส่ข้าวโพดอ่อนใส่แครอทอะไรแบบนั้น อ่าอันนี้เราจะไม่ใส่อ่าผักประเภทนั้นนะครับ อ่าน่าทานไหมซูมเข้าซูมออกให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับเพื่อนๆอ่าตามด้วยการใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงเพิ่มสีให้น่าทานขึ้นนะครับ อ่าเติมวุ้นเส้นไปหน่อย <laughs> กลัวไม่อิ่มครับกลัวไม่อิ่มนะครับ อ่าวุ้นเส้นก็ราคาถูกนะครับเพื่อนๆครึ่งกิโลก็สิบห้าบาทเองนะครับอ่าวุ้นเส้นแบบ เขาเอ่อเขาเรียกว่าวุ้นเส้นสำเร็จรูปที่เขาแช่น้ำมาแล้วนะครับนะครับเราไม่ต้องเสียเวลามาเอ่อแช่น้ำให้เขานิ่มเนาะนะครับผม เดี๋ยวนี้แอตตอมก็ ซื้อวุ้นเส้นแบบนี้มาทำทานนะครับอ่าพอได้ที่แล้วชิมรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ส่วนของต้นหอมและใบขึ้นช่ายลงไปแล้วก็โรยด้วยพริกแดงนะครับเพื่อนๆนี่ครับสีสันหน้าทาหน้าตาน่าทานนะครับผม อ่าเพิ่มพริกลงไปหน่อย ให้มีความเผ็ดนิดๆนะครับผม ทานได้หมดเลยนะครับพริกก็ทานได้ด้วยนะครับ หอมมากครับเพื่อนๆหอมมากครับ อย่าลืมนะครับการซื้อแหนมนะครับการซื้อแหนมในห้างใหญ่ๆนะครับ เพื่อนๆก็ดู แหนมที่เขาวางไว้ข้างในสุดนะครับเพราะว่าวางไว้ข้างในสุดก็คือ การหมดอายุจะนานที่สุดนะครับอ่านะครับส่วนมากเขาจะเอาแหนมที่ใกล้ๆที่จะหมดอายุเอาไว้ด้านหน้านะครับให้ลูกค้าซื้อนะครับ อ่าอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ จานแล้วนะครับผม อ่าเส้นนุ่มด้วยนะครับผม อ่านี่ครับหอมมากๆเลยนะครับ อาจจะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆจะทานเล่นก็ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบผัดวุ้นเส้นนะครับ เพราะว่าวุ้นเส้นนี่ทานแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับผมอ่าทำจากถั่วถั่วเขียวเนาะนะครับผมอ่ะนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เคียงข้างด้วยพริกน้ำปลานะครับผมอ่าพริกน้ำปลาก็จะมีมะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลานะครับผมแล้วก็พริกแดงพริกสวนกระเทียมนะครับผมอ่าอร่อยมากๆครับอร่อยมากๆครับ ครับนี่คือเมนูจานนี้นะครับที่แอตต้อมแนะนำวันนี้นะครับ อ่าน่าทานไหมเห็นไหมแอตต้อมลองอ่าเอาส้อม ตักให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับนี่ครับอ่านะครับ อย่าลืมนะครับลองไปทำทานกันนะครับถ้าไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะครับ นี่ครับสีสันหน้าตาน่าทานนะครับทำขายได้ทำกินอร่อยนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ อ่ะหน้าตาสวย อ่ะอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม ชาแนล ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันไหนไปเที่ยวไหนก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ อร่อยจริงๆครับขอบอกนะครับ